โอเค ขอทักทายเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนอักษรฮิรางานะ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ชุด อะ อิ อุ เอ โอ ด้วยกันนะครับ เริ่มต้นจากตัวแรกเลย ตัวแรกนี้นะครับ จะอ่านออกเสียงว่า อะ อะ นะครับ วิธีการเขียนตามขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือทำการเขียนตัวปักดาบลงไป ตามด้วยตัวดอเด็กครับทุกๆคน อ่า วิธีการเขียนตามนี้เลย นี่เลยครับ เขียนเหมือนบวกเนาะ ปักดาบลงไป แล้วก็ตามด้วยดอเด็กสวยๆ แบบนี้ประมาณนี้นะครับ อ่านออกเสียงว่า
あ。
นะครับ อีกที
あ。
อ่า ง่ายเนาะ อะ นั่นเองนะครับ คำศัพท์ที่ใช้เจ้าตัวอะตัวนี้ก็จะมีคำว่าเช้า อ่านออกเสียงว่า
朝。
อาสะ อีกที
朝。
อาสะ แปลว่าเช้านะครับ อีกคำหนึ่งไหม อ่า อันนี้จะเป็นสถานที่นะครับ อาซาคุสะ โอ้ย ลืมเปิดคลิป ต้องเปิดคลิปก่อนแล้วพูดตาม <laughs>
浅草。
อาซาคุสะ
浅草。
อาซาคุสะ โอเคนะครับ นี่คือตัว
あ。
นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวถัดไปนะครับ อักษรญี่ปุ่นตัว
い。
อินั่นเองนะครับ เจ้าตัวอิตัวนี้เพื่อนๆดูนะครับ วิธีการเขียนเนี่ยไม่ได้ยากเลยครับ ก็คือแค่ขีดซ้าย ขีดขวาครับ เหมือนวางไม้ไว้ด้านซ้าย อีกไม้หนึ่งไว้ด้านขวา อ่านออกเสียงว่า
い。
อินะครับ วิธีการเขียนนี่เลยครับ ให้ทำการลากซ้าย ตวัดขึ้นนิดนึง แล้วก็ลากขวาลงมา แบบนี้แบบนี้แค่นี้พอง่ายๆนะครับ ทีนี้คำศัพท์ที่ใช้ตัวอินะครับ ก็จะมีตัวนี้ เก้าอี้ ออกเสียงว่า
椅子。
อิซึ พูดตาม
椅子。
อิซึ แปลว่าเก้าอี้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีตัวนี้ บ้านนะครับ บ้าน ออกเสียงอย่างนี้ครับ
家。
อิเอะ อีกทีหนึ่ง
家。
อิเอะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวอิ โอเคนะ ต่อมาเรามาเรียน อุ ตัวอุด้วยกันนะครับ ออกเสียงว่า
う。
อึ
う。
อึ เนาะ วิธีการเขียนนะครับ เขาจะมีจุดหนึ่งแล้วก็เหมือนกับยิ้มปากกว้างๆ โอเคนะครับ ขั้นตอนการเขียนก็จะอยู่ทางนี้เนาะ อ่า มาดูตัวอย่างการเขียนนะครับ ประมาณนี้เลย เขียนจุดหนึ่ง จากนั้น อ้าปากยิ้มกว้างๆ อ่า ประมาณนี้แค่นี้ก็อ่านออกแล้วเนาะ แค่นี้ก็อ่านออกแล้วนะครับ ทีนี้คำศัพท์ที่ใช้ตัวอุตัวนี้ก็จะมีตัวนี้ครับ อุดม น่าอร่อย เห็นแล้วหิวเลย อ่า วิธีการออกเสียงตามนี้ครับ
うどん。
อุดม
うどん。
อุดม หิว ต่อมานะครับ อ่า ทะเล ทะเลครับ ออกเสียงแบบนี้
海。
อุมิ
海。
อุมิ โอเคนะครับ ต่อมาเรามาเรียนตัว เอะ ออกเสียงว่า
え。
เอะ อีกที
え。
เอะ นะครับ เจ้าตัว เอะ ตัวนี้ถ้าเราดูดีๆแล้วเขาจะมีขีดเหมือนตัวอุเลยนะครับ แต่เขาจะเป็นเลขเจ็ด แล้วก็เป็นเหมือนตัว H ของภาษาอังกฤษครับ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ วิธีการเขียนนะครับ ตามนี้ ขีดเส้น แล้วก็เขียนเลขเจ็ด ลงมา แล้วก็มีการโค้งเหมือนตัว H ภาษาอังกฤษ อ่า ประมาณนี้ก็อ่านออกแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ที่มีตัวเอะด้วยกันนะครับ เริ่มต้นจากสถานีรถไฟ พูดว่า
駅。
เอกิ อีกทีหนึ่ง
駅。
เอกิ โอเค เก่งมากครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ดินสอ ออกเสียงว่า
鉛筆。
เอ็มปิสึ อีกทีหนึ่ง
鉛筆。
เอ็มปิสึ โอเค เยี่ยมครับ และตัวสุดท้ายของ อี พี หนึ่ง ก็คือตัว โอ นั่นเองนะครับ ออกเสียงว่า
お。
โอ อีกทีหนึ่ง
お。
โอ นะครับ เจ้าตัวโอตัวนี้นะครับ หลายๆคนจะสับสนกับตัวอะตัวแรกเนาะ อะ พี่ริวบอกแล้ว พอยต์อยู่ที่ปักดาบลงไป แล้วเป็นดอเด็ก จำไว้นะ เป็นตัวอะนะครับ แต่เจ้าตัวโอเนี่ย เขาจะเป็นปักดาบลงไป แล้วเป็นสปริงโค้งครับ แล้วก็มีขีดอยู่ตรงนี้ ความแตกต่างมันอยู่ที่การจำสตอรี่ครับ ปักดาบ ดอเด็กเป็นอะ แต่ถ้าเป็นปักดาบเป็นสปริง มีขีดเป็นโอ วิธีการเขียนตามนี้เลย ขีดไป ปักดาบลง เด้งเป็นสปริงโค้ง ชะแวง อ่า แล้วก็มีเศษสปริงเด้งมาแถวๆเนี้ย <laughs> เศษสปริง คิดได้ยังไง คำศัพท์ที่ใช้ตัวโอนะครับ เริ่มต้นกับชาเลย ชา ชาภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่า
お茶。
โอจะ อีกทีหนึ่งไหม
お茶。
โอจะ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีคำนี้ครับ แผ่นกระดาษพับ ประเทศญี่ปุ่นจะมีวิทนะ วิทนะจะแน่ <laughs> วัฒนิ วัฒนิเดโมเนนะ วัฒนะ โอ้โห ภาษาไทยลืม วัฒนธรรม ในการเอากระดาษสี่เหลี่ยมมาพับเป็นตัวการ์ตูนหลากหลายนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า
折り紙。
โอริกามิ อีกทีหนึ่ง
折り紙。
โอริกามิ นั่นเองนะครับ อี พี หนึ่ง เราเรียนกันประมาณนี้ ขอบคุณทุกๆคนที่มาเรียนด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบาย